หนึ่งคลิปหนึ่งคำถามกับเรื่องผำเรามีคำตอบคำถามในคลิปนี้ผำคืออะไร พืชจิ๋วมหัศจรรย์ตัวนี้กำลังเป็นพืชกระแส ความดังกำลังตามหมูเด้งมาติดๆแซงปาดหน้าลิซ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนที่จะมาตอบคำถามคืออาจารย์ของผมเอง อาจารย์เป็นนักวิชาการขอเวลาอธิบายนิดเดียว อย่าเพิ่งปัดผ่านไปไหน นักวิชาการจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจ การที่อาจารย์มาพูดให้ในคลิปนี้ หรือคลิปต่อๆไป อาจารย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจของผม หรือธุรกิจของใครใด ๆ ก็ตาม อาจารย์พูดในแง่ของวิชาการเท่านั้น ที่อาจารย์มาพูดให้ในคลิปนี้ก็เพราะว่าอาจารย์มีความเมตตาต่อลูกศิษย์อย่างผม แต่ที่สำคัญคือท่านต้องการให้ความรู้ที่ถูกต้องกับประชาชนทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องผำคงไม่มีใครป้ายสีอาจารย์ผมนะครับ ถ้ามีผมรับจบเรื่องนี้เอง ไปทำความรู้จักกันก่อนครับว่าอาจารย์ผมคือใคร
ครับอาจารย์ชื่อ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอารักษ์ธีรผลนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเรานี่เองครับ
คำถามในคลิปนี้ผำคืออะไร
ครับโอเคจริงๆคำว่าผำเนาะซึ่งเป็นตอนนี้เป็นพืชในกระแสนะครับที่คนอยากจะรู้จักไอ้น้องผำเนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าน้องผำแล้วกันเนาะจริงๆมีหลายชื่อนะบางคนก็เรียกผำธรรมดาบางคนก็เรียกไข่ผำหรือไข่น้ำ นะครับถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า wolffia เราจะเจอศัพท์อยู่ประมาณสัก 3-4 คำนี้นะครับจริงๆส่วนคำว่าไข่เนี่ย นะมันก็จะมีหลายที่มาเหมือนกันนะครับนะอย่างเช่นคำว่าผำเนี่ยมันดันมีโปรตีนสูงในตัวของน้องเขานะฮะก็จริงๆไข่ก็มีโปรตีนสูงแต่เพิ่นว่าไข่เนี้ยอยู่ในน้ำแล้วเกิดจากธรรมชาตินะให้โปรตีนสูงเหมือนกันเลยครับ มันก็เลยเป็นที่มาของเขาว่าไข่ผำนะครับหรือไข่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าตัวเขาเล็กโน่นนี่นั่นอะไรก็อาจจะไปตีความอย่างนั้นนะครับเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นไข่ผำไข่น้ำหรือผำเนี่ยนะครับ เขาเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่สาหร่ายนะครับต้องทำความเข้าใจดีๆนะฮะ เขาเป็นพืช แบบเขาเรียกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะมีวิวัฒนาการที่สูง ที่สำคัญคือเป็นพืชดอก ที่เล็กที่สุดในโลก ครับอันนี้คือตัวตนของน้องเขานะครับนี่คือตัวผำหรือตัวไข่ผำครับ
จบคำตอบจบคลิป ถ้ามีคำถามเรื่องผำไปที่คอมเมนต์ครับ ผมอาจจะตอบเอง หรือถ้าไม่รู้ผมจะให้ผู้รู้มาตอบแทน ผม raywolffia นายไข่ผำแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี